ไหนแกลองชิมให้ดูสิ
สบายมาก หืม อร่อยมาก
เห็นไหมฉันพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
พวกแก ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เยลลี่
ไปแกไปดูหน่อยเร็ว
เยลลี่
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยเยลลี่
โอ๊ย
แกไหวไหมเนี่ยไปโรงพยาบาลเถอะ
ไม่นะ ฉันไม่ไป ฉันเสียดายเงินน่ะ
โอ้ยเยลลี่แกจะห่วงเงินอะไรตอนนี้เนี่ย
ขี้งกจนท้องเสียแต่ยังขี้งกยังไม่ไปหาหมออีกนะ
ไปเถอะกันรีบพาขึ้นรถเดี๋ยวกันจะแย่กว่านี้
เดี๋ยว เอารถพวกแกได้ไหมอะ รถฉันไม่มีน้ำมันอะ
โอ้ย เออ จะตายอยู่เลยขี้งกอีก ไป
แกเร็ว
รีบไปเลยนะพาฉันไปเลยแล้วฉันไม่ไหวแล้ว เร็วสิ